นี่มา งานงิ้วชุมพวงนะครับ พาเดินชมบรรยากาศ โต้ลมหนาว หน้าอำเภอติดกับถนนยังไงครับ ทั้งรถทั้งคน
เอาไปให้
นี่ก็ร้านค้า ร้านขายที่นอน ขายเฟอร์นิเจอร์ครับ เยอะแยะ กลับแล้วบ่ ให้ไอ้ทิวดิ
ออกมาแล้ว
บ่ สิไปถ่ายอยู่รถบ่
เดี๋ยวนี้มันยังไม่เที่ยวเลย
ครับ มีการพูดฝั่งโน้นก็แข่งกีฬานะครับ ไฟแข่ง รถก็หลายนะครับ เดี๋ยวสิพาเดิน
เขาไปเรื่อยๆ ครับ
ชมงานกลางคืนนะครับ ว่ามีหยังไง โอ้ ปลาหมึกปิ้ง มะพร้าวนะครับ ไอศกรีม
อร่อย อร่อย ไม้ละ 3 บาท
นี่กะปูนะครับ
3 บาทเท่านั้น
ถังแตก
พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดถึงใจ เชิญครับ เดินผ่านไปผ่านมา
เทป
ได้ยินเสียง
ขนมก็เยอะแยะครับ คนก็เยอะ ขนมโคก
เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ
ลูกชิ้นใหญ่
เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัด ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบ ตับอักเสบ แล้วก็เบาหวาน
โซนนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ โอ้
สำหรับท่านที่
ปลาหมึก กุ้งเผานะครับ ได้เลยละ สองคนนั้นคือกลับแล้ว
ไปไหน
มันเดินกลับไปรถแล้วสองตัว
ไอ้สองคนนั้นไปรถแล้ว โอเค โอเค หากลับหาแนวกินก่อน
เดี๋ยวเดินจักรอบก่อน เกาลัดนะครับ กาละแมก็มีครับ โอ้ มีแต่กับข้าวเลยครับ
นะครับ จาก
นะครับ
ประภาสีนะครับ สีประภานะครับ
ตักไข่ครับ
สบายดีรีสอร์ทนะฮะ
งานกาชาดนะครับ
ครับ เรียนเชิญนะครับจากแม่ สบายดีรีสอร์ท แม่
ตักไข่ปลานะครับ
สบายดีรีสอร์ทครับ มองคอนประเด็นเลยนะ เอามาครับ โปรโมชั่นนะฮะ อีกกี่ใบเนี่ยผมนับก่อน
รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ของ